สวัสดีครับ ผมอาจารย์พระราชีชัดทุกเรื่อง วันนี้จะมาสื่อทำนายดวงชะตาผ่านไพ่ศักดิ์สิทธิ์จิตสัมผัส จะเป็นการเปิดไพ่ทำนายไพ่สามสำรับ เก้าเรื่องราว เก้าตำแหน่ง คำทำนายตรงนี้เป็นคำทำนายโดยรวมนะ ไม่ได้เจาะจงดวงชะตาของผู้หนึ่งผู้ใด ขอให้ผู้ที่เข้ามารับฟังรับชม อย่าลืมเลือกรับฟังทั้งลัคนาแล้วก็ราศีด้วย เพื่อค้นหาจังหวะชีวิต หรือแนวโน้มสิ่งต่างๆ ที่จำเป็นจะต้องตัดสินใจ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ในเรื่องของการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆ อาจารย์ก็อยากจะบอกตรงๆว่าการตรวจดวงชะตาเป็นการส่วนตัวนะ เป็นเรื่องที่ดีที่สุดสำหรับการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆ แล้วก็ที่สำคัญนะ อาจารย์เป็นคนตรงๆนะ เป็นการทำนายดวงตามหลักพื้นฐานของครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนบอกกล่าวกันมา อาจารย์ไม่ใช่สายฮิวใจใคร เพราะฉะนั้นคำทำนายของอาจารย์นะ ก็จะมีทั้งแง่ที่ดี แล้วก็แง่ที่ต้องพึงระวังด้วย ตามวิบากบุญวิบากกรรม จะไม่สามารถทำนายดวงชะตาหรือสื่อดวงชะตาเป็นในลักษณะของการที่ว่าดวงดีนะ ดีตลอดเลย ดีทั้งปี ลักษณะแบบนี้อาจารย์จะทำให้ไม่ได้ ก็ขอให้พวกเราทุกคนเข้าใจตรงกันนะ ในเรื่องของจริตของอาจารย์ปะโอเค อาจารย์พูดจบแล้วเรื่องของคำนำเดี๋ยวอาจารย์จะลงรายละเอียดให้เลย ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่อุตส่าห์ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คอมเมนต์ด้วยความสุภาพที่เป็นกำลังใจกับอาจารย์กันทุกคนเลย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ชาวลัคนาแล้วก็ชาวราศีกันทุกคนทุกท่านเลยนะวันนี้อาจารย์จะมาเปิดไพ่ทำนายดวงชะตาคำทำนายตรงนี้นะ จะเป็นคำทำนายเฉพาะช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนสิงหาเท่านั้น เรามารับดูรับฟังกันนะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะสื่อจังหวะชีวิตแนวโน้มสิ่งต่างๆผ่านไพ่มาบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีกันในระยะนี้กันบ้าง มาเริ่มกันที่ทรัพย์สินเงินทองกันก่อน ในระยะนี้นะทรัพย์สินเงินทองของชาวลัคนาราศีกันเนี่ยนะก็อยู่ในช่วงจังหวะที่การเงินการทองเนี่ยยังพอหาได้นะทรัพย์สินเงินทองนะมีความมั่นคงอยู่นะมีโอกาสที่จะได้ทรัพย์ได้เงินทองมานะเป็นลักษณะเหมือนกับว่าไม่ใช่เป็นก้อนใหญ่นะแต่มันจะมีก้อนเล็กก้อนน้อยอะไรประมาณนี้นะเป็นเรื่องของผลกำไรผลประโยชน์เอ่อดอกเบี้ยหรืออะไรประมาณนี้นะจะมีโอกาสแบบนี้เกิดขึ้น แต่ในมุมที่เป็นมุมตรงกันข้ามนะในระยะนี้เจ้าชะตาเนี่ยมันก็จะเหมือนกับว่ามีเหตุให้ได้มาแล้วมันก็ต้องมีเหตุให้ต้องจ่ายออกไปนะสิ่งที่จะจ่ายออกไปมันก็จะหมดเปลืองไปกับเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องจุกจิกกวนใจนะหรือในบางคนบางท่านนะอาจารย์ก็อาจจะใช้คำที่แบบไม่เหมาะสมหรือเปล่าไม่รู้นะอาจจะมีแง่มุมของการใช้จ่ายเพื่อที่จะแบบเออซื้อความสบายใจซื้อความสุขนะมีแง่มุมของการใช้เงินใช้ทองเอ่อลักษณะของสุรุ่ยสุร่ายก็เป็นไปได้ด้วยนะมันเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆที่เราอยากจะให้ตัวเองหรืออาจจะหมดเปลืองไปกับบริวารคนรักคนใกล้ชิดนะที่เรามองว่ามันเป็นแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆนะจะเป็นแง่มุมประมาณนั้นเลย แต่อย่างไรเสียนะอาจารย์ก็มองว่าหน้าไพ่ที่สื่อออกมาประมาณนี้แปลว่าในระยะนี้ชาวลัคนาราศีกันเนี่ยนะก็ไม่ใช่ว่าจะสิ้นไร้ไม้ตอกนะมันจะมีโอกาสมีจังหวะดีๆเกิดขึ้นหรืออยู่ในสภาวะที่ทรัพย์สินเงินทองก็ยังถือว่ามีความมั่นคงอยู่ ส่วนภาพรวมในด้านที่ดีนะในระยะนี้เจ้าชะตาเนี่ยก็มีเกณฑ์นะที่จะได้ทำอะไรที่มันเหมือนกับว่า ให้ทรัพย์สินเงินทองมันงอกเงยขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นการลงทุนการทำธุรกิจ ทำหุ้นส่วนหรือได้ทำสิ่งต่างๆที่เหมือนกับว่า มันจะมีผลประโยชน์หรือมีผลกำไรเกิดขึ้นในอนาคตนะมันเป็นการทำเพื่ออนาคตอ่ะ หรืออาจจะตีความหมายไปในลักษณะของการที่ว่าเจ้าชะตาเนี่ยอาจจะมีการเสียทรัพย์สินเงินทองนะไปกับการ ซื้อของนะที่มันจำเป็นนะเนี่ยที่มันเกี่ยวข้องกับงานที่มันเกี่ยวข้องกับธุรกิจเพื่อที่จะให้มันสามารถที่จะมีความราบรื่นนะไปต่อได้หรือมีอะไรที่มันแบบสามารถทำให้เราทำงานสะดวกสบายขึ้นหรือสร้างรายได้ต่างๆได้ดีขึ้นนะมีแนวโน้มแบบนี้ด้วย นะก็ยังไงเสียเจ้าชะตาก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะ เงินทองทรัพย์สินน่ะมันมีโอกาสได้มานะถึงมันจะหมดไปแต่ก็ยังไม่ได้ถึงกับว่าจะหมดไปในลักษณะของว่าเงินก้อนถุงเงินเก่าเงินเก็บนะนะยังไม่กระทบมากมายนักนะยังมีความมั่นคงอยู่นะยังรู้สึกว่ายังมีก๊อกสองก๊อกสามยังมีความสบายใจอุ่นใจอยู่ เรื่องต่อมานะก็จะเป็นแง่มุมของหลักฐานบ้านช่องในระยะนี้เนาะภาพโดยรวมอาจารย์มองว่าในเรื่องของบ้านช่องที่อยู่ที่อาศัยเนี่ยนะมันจะมีแง่มุมที่ว่าอาจจะมีข้าวของบางอย่างเนาะที่มันต้องชำรุดเสียหายซ่อมแซมสูญหายนะเจ้าชะตาก็มีเกณฑ์นะจะได้ ปรับปรุงนะอาจจะเป็นการซื้อใหม่หรือว่าจะเป็นการซ่อมแซมก็ได้เนาะมันจะมีโอกาสแบบนั้นเกิดขึ้นรวมไปถึงในระยะนี้เจ้าชะตาเนี่ย จะต้องระมัดระวังเลยเนาะในลักษณะของการที่ว่าอาจจะมีนะบริวารหรือบุคคลในบ้านคนในครอบครัวเราเนี่ยทำข้าวของหรือของมีค่าเนี่ยเสียหายสูญหาย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นแง่มุมที่เราจะต้องระมัดระวังกันสักนิดนึงนะส่วนในด้านของการจะซื้อจะขายทรัพย์สินชิ้นใหญ่ๆในระยะนี้การซ่อมการรีโนเวทการต่อเติมนะก็มีโอกาสมีแนวโน้มนะที่จะสำเร็จด้วยดีนะจะมีโอกาสในเรื่องของการพูดการเจรจาการตกลงกันนะมีนิมิตหมายที่ดีเกิดขึ้นนะแล้วก็มีโอกาสจะได้รับการช่วยเหลือนะการชักจูงชักนำนะมีผู้ที่เขาหวังดีนะที่จะ ช่วยส่งผลนะให้เราเนี่ยสามารถที่จะดิวได้ประสานงานได้แล้วมันไปต่อได้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ อาจจะมีปัญหาเนาะในเรื่องของความขัดแย้งกันบ้างแต่หน้าไพ่ออกมาประมาณนี้อาจารย์ก็มองว่ามันเป็นปัญหาแค่เพียงเล็กน้อยเนาะเจ้าชะตาเนี่ยสามารถแก้ไขได้อยู่แล้วแค่ว่ามันอาจจะมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในเรื่องของความขัดแย้งหรือคนที่เขาเอ่อคิดที่จะเอาเปรียบเราบ้างอะไรเราบ้างนะก็มีแง่มุมแบบนี้ เรื่องต่อมานะก็จะเป็นแง่มุมของปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นในระยะนี้เนาะ ปัญหาของเจ้าชะตาเนี่ยก็จะมีโอกาสนะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเป็นหลักเลยนะมันจะมีในเรื่องของการตกลงการเจรจาการต่อรองนะสัญญิงสัญญาอะไรกันลักษณะแบบนี้นะรวมไปถึงเจ้าชะตาเนี่ยอาจจะมีการหมดเปลืองไปกับภาษีสังคมนะไม่ว่าจะเป็นงานราษฎร์งานหลวงงานวัดงานอะไรก็แล้วแต่ในระยะนี้มันจะทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่ามีเหตุให้ต้องใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆนะแต่ก็มีบ่อยๆมีเรื่อยๆนะเป็นสภาวะที่เราเนี่ยจะต้องเข้าใจนะในเรื่องของความเหมาะสมความพอเพียง แต่ก็อย่างว่าแหละถ้าหน้าไพ่ขึ้นมานะมีองค์ พระแม่สุรวดีขึ้นมาด้วยนะก็อาจจะบ่งบอกไปในลักษณะของการที่ว่าเจ้าชะตาเนี่ยอาจจะมีความสบายใจนะที่จะใช้จ่ายแบบนี้นะมีเหตุให้เราเหมือนกับว่าเอ่อเสียเงินไปแล้วนะเหมือนกับซื้อความสบายใจหรือตัดใจที่จะเสียไปเพื่อให้ได้สิ่งที่ดีกว่าก็มีแนวโน้มแบบนี้ด้วยเช่นกัน อ๋อแล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องของบ้านช่องที่อยู่อาศัยเมื่อสักครู่นี้ที่อาจารย์พูดไปเนาะที่ว่าอาจจะมีการซ่อมแซมหรืออะไรอย่างนี้นะมันจะรวมไปถึงเอ่อมาบวกรวมไปในเรื่องของปัญหาอุปสรรคด้วยก็คือจะมีในเรื่องของยวดยานพาหนะด้วยที่เจ้าชะตาเนี่ยอาจจะต้องมีการซ่อมแซมดูแลนะในระยะนี้ ก็ถือว่าหน้าไพ่นะค่อนข้างสัมพันธ์กันในลักษณะของการที่ว่าเจ้าชะตาเนี่ยมีเหตุให้ต้องซ่อมแซมหรือดูแลนะในเรื่องของทรัพย์สินต่างๆในระยะนี้ เรื่องต่อมานะก็จะเป็นแง่มุมของลาภยศชื่อเสียงในระยะนี้เนาะก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเนาะที่เจ้าชะตาเนี่ยมีโอกาสเนาะที่จะมีความสำเร็จมีความก้าวหน้าหรือมีเรื่องราวดีๆที่มันผ่อนคลายมีสถานการณ์ดีๆเกิดขึ้น รวมไปถึง สภาวะหรือปัญหาสิ่งต่างๆที่เกิดมาก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นความเดือดร้อนความอึดอัดคับข้องใจนะในระยะนี้ก็จะมีความลงตัวเกิดขึ้นเหมือนมีสถานการณ์ต่างๆดีขึ้นเจ้าชะตาจะมีคนช่วยเหลือนะจะมีบริวารจะมีคนใกล้ชิดให้ความเข้าใจ หรือเข้ามาในลักษณะของการที่ว่าช่วยเหลือช่วยแก้ไขนะหรือว่าเติมเต็มในส่วนที่ยังเป็นปัญหายังขาดอยู่ คนที่เราทำงานด้วยดิวด้วยนะจะให้ความรักความเข้าใจความเมตตานะแล้วก็มีความจริงใจกับเรามากขึ้นนะเหมือนกับมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะภาพโดยรวมในเรื่องของลาภยศชื่อเสียงของเจ้าชะตาเนี่ยมันมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นก็จริงอยู่แต่มันก็ต้องอยู่ภายใต้การที่เราเนี่ยเชื่อฟังคนอื่นเขานะไม่ว่าเขาจะบอกให้เราทำอะไรนะถ้าเราเชื่อเขาเราเอ่อทำตามที่เขาแนะนำมานะมันก็จะมีโอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จ อะไรที่เขาใช้ไว้วานเรานะไม่ว่างานจะเยอะงานมันจะจุกจิกนะมันถ้ามันเราทำไหวเราทำได้จงรับเข้ามาทำจงทำไปเถอะนะมันจะมีโอกาสในเรื่องของเอ่อสิ่งดีๆนะที่จะนำพาให้เราเนี่ยเจอได้ในอนาคตอันใกล้นี้ ประมาณว่า พยายามทำงานพิเศษทำงานอะไรก็ได้ที่มันหลากหลายทำงานอะไรก็ได้ที่มันเยอะแต่เป็นงานที่เอ่อคนอื่นเขาบอกว่าให้เราช่วยให้เราทำนะมันจะมีโอกาสที่จะชักจูงชักนำเราเนาะให้มีความรู้ความสามารถที่เพิ่มขึ้นมีรายได้ดีขึ้นมีเรื่องราวต่างๆที่เอ่อมีความเข้าใจกันมากขึ้นหรืออาจจะเป็นในเรื่องของการได้เพื่อนได้มิตรภาพที่ดีขึ้น เอาเป็นว่าเหนื่อยหน่อยยุ่งหน่อยแต่ภาพโดยรวมเนาะอาจารย์ก็มองว่าไม่ได้หนักหนาเกินความสามารถของชาวลัคนาแล้วก็ชาวราศีกันย์มองว่าเป็นเรื่องราวดีๆเนาะที่เราสามารถที่จะได้เรียนรู้ได้เติบโตได้ผ่านผ่านจุดนี้ไปได้ แล้วสิ่งที่เราผ่านเนี่ยมันค่อนข้างจะส่งผลดีกับชีวิตเรา ตัวเราอาจจะดูมีค่าดูมีประโยชน์นะแล้วก็เป็นที่รักเป็นที่คาดหวังนะของผู้หลักผู้ใหญ่คนใกล้ตัวคนใกล้ชิด เพราะว่าหน้าไพ่หลักๆเนี่ยนะก็จะมีองค์ หนุมานเนี่ยขึ้นมาด้วยเนาะท่านก็จะเป็น หนุมานที่ ขยันชอบรับอาสานะ รับไปแล้วทำไปแล้วแล้วก็มีในเรื่องของผลประโยชน์มีความสำเร็จตามมานั่นก็แปลว่าหนุมานขึ้นมาเนี่ยชาวลัคนาราศีกันส่วนใหญ่เนี่ยจะสามารถทำสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเนี้ยได้อย่างแน่นอนนะแต่มันอาจจะเป็นความยากความลำบากความเหนื่อยนะความวุ่นวายอ่ะเพราะว่าหนุมานท่านจะไม่ได้อยู่นิ่งนะจะเป็นเหมือนไฮเปอร์หรือว่าต้องมีอะไรที่มันหลากหลายหลายอย่างเกิดขึ้นในระยะนี้ แต่ทำไปเถอะทำแล้วดีนะภาพโดยรวมถือว่าดีอาจารย์ก็เชื่อว่าชาวลัคนาราศีกันย์พูดย้ำได้เลยว่าสามารถผ่านไปได้อย่างแน่นอนแล้วเป็นผลดีกับชีวิตเราในอนาคต อาจารย์จะขอพูดแทรกสักนิดนึงนะครับ จะขอพูดถึงในเรื่องของกองบุญการบูรณะวัดร้างตอนนี้ยังขาดแคลนในเรื่องของทุนทรัพย์เป็นจำนวนมาก อยากจะขอบอกบุญกับกัลยาณมิตรทุกท่านนะที่จะได้มีโอกาสร่วมสร้างเป็นมหาบุญมหากุศลติดตัวไปนะเป็นอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่มากๆหาทำได้ยากยิ่ง เพราะว่าวัดนี้นะกรมศิลป์เข้ามาดูแลเข้ามาตรวจสอบแล้วมีอายุการสร้างมากกว่า สามถึงสี่ร้อย ปีซึ่งตอนนี้สภาพเนี่ย ผุพังหักพังนะไม่มีสภาพเค้าโครงเดิมอยู่เลยเราจึงจำเป็นต้องใช้ในเรื่องของทุนทรัพย์ปัจจัยจำนวนมากที่จะเข้าไปบูรณะต่อเติมซ่อมแซม ส่วนรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวอาจารย์จะปักหมุดไว้ให้ตรงคอมเมนต์นะครับก็สามารถร่วมบุญกันได้ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาอย่างไรเสียก็ถือว่าเป็นชาติหนึ่งที่เราได้เกิดมาได้ร่วมทำในสิ่งที่ส่งเสริมศาสนา ที่อาจารย์ได้พูดไปว่าการทำบุญตรงนี้เป็นมหาบุญมหากุศลอาจารย์ไม่ได้พูดผิดนะเพราะวัดนี้เป็นวัดที่ขาดแคลนในเรื่องของทุนทรัพย์จริงๆที่จะเข้าไปรีโนเวทที่จะเข้าไปต่อเติมที่จะเข้าไปซ่อมแซมซึ่งแตกต่างจากวัดอื่นๆทั่วไปที่เราได้ไปประสบพบเจอซึ่งเขาก็อาจจะมีความพร้อมนะอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บอยู่แล้วก็เป็นไปได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจารย์ก็ไม่ได้พูดเพื่อให้เป็นประเด็นดราม่านะแค่อยากจะบอกกับพวกเราว่า สถานที่แห่งนี้ยังขาดแคลนในเรื่องของทุนทรัพย์จริงๆการที่พวกเราได้มีโอกาสเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาสนับสนุนเข้ามาส่งเสริม ก็ล้วนที่จะเป็นเรื่องราวดีๆเป็นนิมิตหมายที่ดีนะที่จะเป็นกำลังบุญติดตัวเราไปทั้งในชาตินี้ชาติหน้านะปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เราได้ประสบพบเจออยู่นะก็จะมีโอกาสคลี่คลายนะเป็นในเรื่องของบุญกุศล ที่จะนำพาเรื่องราวดีๆเข้ามาสู่ชีวิตของเราอาจารย์ก็ขอฝากกองบุญนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ส่วนรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวอาจารย์จะลงไว้ให้นะใน คอมเมนต์นะที่อาจารย์จะปักหมุดไว้ให้ เรื่องต่อมานะก็จะเป็นแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับอาชีพการงานหน้าไพ่เนี่ยค่อนข้างจะสื่อมานะแล้วมีความสัมพันธ์กับเรื่องของลาภยศชื่อเสียงเลยนะออกมาจะคล้ายๆกันเป็นแนวเดียวกันเนาะในเรื่องของการที่เจ้าชะตาเนี่ยจะต้องทำจะต้องแก้ปัญหาจะต้องบุกเบิกต้องทำอะไรใหม่ๆหรือเอ่อเป็นในลักษณะของการที่ว่าต้องคอยต่อสู้ต้องฝ่าฟันอยู่สักระยะหนึ่งเนาะมันถึงจะมีโอกาสที่เจ้าชะตาเนี่ยจะสามารถผ่าน ปัญหาหรือวิกฤตเหล่านี้ไปได้มีคนยอมรับมีคนให้การเคารพให้การนับถือมากขึ้นเนาะก็ด้วยบทพิสูจน์แหละในเรื่องของความรู้ความสามารถของเจ้าชะตาในเรื่องนี้นะก็ค่อนข้างบ่งบอกไปในลักษณะของอาชีพการงานนะอาจจะมีสภาวะที่เจ้าชะตาเนี่ยรู้สึกเครียดกดดันนะต้องหาทางออกหรือต้องคอยแก้ปัญหากับหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นในระยะนี้ ซึ่งงานเหล่านี้หรืออาชีพที่เจ้าชะตากำลังทำอยู่เนี่ยนะมันก็ไม่ใช่ว่าจะแก้ปัญหาแล้วมันจะได้อย่างใจบางอย่างบางเนื้องานเนาะมันก็เป็นไปตามระยะเวลานะมันจะไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ย อันนี้คนอื่นเขาทำกันสิบวันฉันจะทำแค่วันเดียวให้มันเป็นไปได้จะให้มันดีเหมือนเขามันจะเป็นไปไม่ได้บางทีมันก็เป็นไปตามระยะเวลานะเป็นไปตามพื้นฐานเป็นไปตามสิ่งที่น่าจะเป็นนะเราก็อย่าไปเครียดอย่าไปกดดันอะไรมากมายนะแค่ลำพังเราจะต้องฟันฝ่าไปในเรื่องของปัญหาอื่นๆที่เอ่อเกี่ยวข้องกับเนื้องานนะในด้านอื่นๆก็มากพออยู่แล้วนะชาวลัคนาราศีกันก็ไม่จำเป็นต้องไปกดดันตัวเองให้มากมายนะนะเพราะว่าภาพของไพ่เนี่ยขึ้นมาค่อนข้างที่จะมีแง่มุมที่เจ้าชะตาเนี่ย กดดันตัวเองหรือถูกคนรอบตัวคนรอบข้างกดดันนะก็อาจจะทำให้รู้สึกอึดอัดหรือว่าพยายามหาทางออกพยายามแก้ปัญหาอยู่ตลอดเวลา อาจารย์ก็อยากจะบอกว่าไม่ต้องไปเหนื่อยมากไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะภาพโดยรวมมันผ่านไปได้แล้วมันก็เหมือนกับว่าต้องใช้เวลาพอสมควรนะมันถึงจะผ่านไปได้บางทีเรื่องราวหรือว่างานบางอย่างที่เจ้าชะตาทำอยู่ อาจจะนะอาจจะต้องใช้ระยะเวลาเนี่ยขอโทษทีมากกว่าคนอื่นด้วยซ้ำ เช่นคนอื่นเขาอาจจะใช้เวลาเอ่อเจ็ดวันเราอาจจะใช้เวลาในการทำตรงนี้สิบวันก็เป็นไปได้แต่มันทำได้มันสามารถที่จะผ่านไปได้สามารถที่จะประสบความสำเร็จแก้ไขสิ่งต่างๆได้ รวมไปถึงงานต่างๆเนาะที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของผลประโยชน์นะก็จะเป็นภาพรวมที่คล้ายๆกันที่เจ้าชะตาเนี่ยจะต้องฟันฝ่าต้องแก้ปัญหานะอาจจะมีคนกลั่นแกล้งอาจจะมีคนเอาเปรียบหรือสร้างความเดือดร้อนหรือทำให้มันวุ่นวายขึ้นนะทำให้มันยากขึ้นนะเราจะเจอลักษณะประมาณเนี้ยคนแบบนี้หรือเหตุการณ์ประมาณนี้เกิดขึ้นแต่สุดท้ายแล้วภาพโดยรวมเนี่ยนะก็จะมีความสำเร็จนะมีความลงตัวนะมีในเรื่องของผลประโยชน์มีในเรื่องของความเข้าใจกันนะมีแง่มุมต่างๆที่สามารถที่จะเคลียร์กันได้แล้วมีโอกาสที่จะก้าวหน้ามีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นมีความลงตัวในเรื่องของอาชีพการงาน เรื่องต่อมานะก็จะเป็นแง่มุมนะที่มีความเกี่ยวข้องกับสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บในระยะนี้ ในระยะนี้ชาวลัคนาราศีกันเนาะก็ต้องระมัดระวังเนาะในเรื่องของการเจ็บป่วยตามวัยนะหรืออาจจะเป็นโรคเจ็บป่วยทั่วไปนะที่เป็นโรคที่เหมือนประมาณว่าเอ่อต้องรักษาอยู่เรื่อยๆหรือเอ่อดูแลกันไปตามอาการนะจะเป็นในเรื่องของการเสื่อมเป็นในเรื่องของการที่เหมือนกับว่าเราไม่ได้ดูแลตัวเองตั้งแต่เนิ่นๆหรืออาจจะเป็นแง่มุมของการใช้ชีวิตประจำวันเนาะแล้วมันเกิดในเรื่องของปัญหาสุขภาพขึ้นมาซึ่งหน้าไพ่เนี่ยจะบ่งบอกไปในลักษณะของเอ่อกระดูกนะในเรื่องของเอ่อแขนในเรื่องของแผ่นหลังนะตรงเนี้ยขึ้นมาค่อนข้างชัดมากๆรวมไปถึงเจ้าชะตาเนาะก็จะต้องระมัดระวังในแง่มุมของการใช้ชีวิตประจำวันนะเพราะมีโอกาสที่จะล้มมีโอกาสที่จะลื่นด้วย แล้วก็ต้องระมัดระวังเนาะในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บในช่องปากบางคนอาจจะมีอาการเจ็บปากเจ็บคอนะอาจจะเป็นต่อมทอนซิลอ่าคือน้ำลายไม่สะดวกร้อนในอะไรลักษณะเหล่านี้ก็มีโอกาสเกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นเรารับฟังในเรื่องของคำทำนายของอาจารย์ไปแล้วเนาะก็อย่าลืมนะดูแลตัวเองแล้วก็ระมัดระวังนะพยายามทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามให้มากๆอย่างเช่นอาจารย์บอกว่าเอ้ยมีโอกาสที่จะเป็นแบบนี้เราก็ต้องเอ้ย พยายามตั้งสติให้ดีนะระมัดระวังแล้วก็ ทำในสิ่งที่เราจะดูแลตัวเองนะให้มันเหมาะสมมากขึ้น เรื่องต่อมานะก็จะเป็นแง่มุมของคนรักคู่ครองในระยะนี้เนาะเจ้าชะตาก็มีเกณฑ์นะที่จะได้ทำอะไรร่วมกันนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของข้อตกลงสัญญาไม่ว่าจะเป็นด้านที่ดีหรือด้านไม่ดีก็แล้วแต่ในระยะนี้มีโอกาสที่จะได้พูดคุยกันเจรจากันหาข้อยุติหาข้อตกลงหรือหาตรงกลางร่วมกันนะมีโอกาสที่จะได้คิดได้ตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆเรื่องหนักๆนะรวมไปถึงเจ้าชะตาเนี่ยในระยะนี้ก็อาจจะมีแง่มุมที่ยังลังเลยังสับสนยังตัดสินใจไม่ได้นะอาจจะอยู่ในช่วงที่อยากจะคิดอะไรเงียบๆคิดลำพังนะกว่าที่จะตัดสินใจหาทางออกหรือสร้างทางเลือกกับตัวเองได้ โดยเฉพาะแง่มุมเนาะที่เจ้าชะตาเนี่ย ที่จะมีความเกี่ยวข้องเนาะก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของสินทรัพย์ชิ้นใหญ่ๆหรือว่าพวกยวดยานพาหนะนะอาจจะเป็นการซื้อเพิ่มก็ได้นะหรืออาจจะเป็นการขายหรือการแบ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็มีโอกาสเกิดขึ้นนะมีทั้งในเรื่องของการที่ทำอะไรร่วมกันหรือเป็นเรื่องที่ ต้องจัดสรรนะเรื่องของความเหมาะสมต่างๆร่วมกัน ส่วนในระยะนี้ใครที่อยู่ห่างไกลกันนะก็จะมีโอกาสได้พบเจอกันหรืออาจจะเป็นการติดต่อพูดคุยกันนะจะมีแนวโน้มแบบนี้เกิดขึ้นได้ด้วย สุดท้ายนี้นะอาจารย์ก็จะมาสรุปคำทำนายโดยย่อให้กับชาวลัคนาแล้วก็ชาวราศีกันย์ก่อนที่เราจะไปรับฟังด้านที่ดีอาจารย์จะขอพูดถึงในแง่มุมที่เราต้องระมัดระวังกันก่อนในระยะนี้นะด้านที่เราจะต้องระมัดระวังก็คือนะมันอาจจะมีปัญหามีเรื่องจุกจิกกวนใจนะรวมไปถึงมีแง่มุมที่ทำให้เราเนี่ย ต้องคอยคิดต้องคอยตัดสินใจอยู่ตลอดเวลานะมีเรื่องที่เหมือนกับว่า เป็นเรื่องหนักเรื่องใหญ่เรื่องที่มันยืดเยื้อเรื่องที่มันบานปลาย มีทั้งแง่มุมที่ว่าเกี่ยวกับคนนะแล้วก็เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินชิ้นใหญ่ๆในระยะนี้ มีโอกาสหมดเปลืองในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเนี่ยไปกับบริวารลูกหลานไม่ว่าจะเป็นการทำงานของเขาไม่ว่าจะเป็นการเรียนของเขานะมันมีโอกาสที่เราจะได้เจียดเงินไปหรือว่าเข้าไปช่วยเหลือเข้าไป support หรือมีเหตุที่จะต้องทำให้เราเนี่ยเสียทรัพย์มีเหตุที่จะต้องจ่ายออกไป ส่วนด้านที่ดีนะก็ถือว่าเป็นภาพโดยรวมที่เจ้าชะตาเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เงินได้ทองมานะบางคนอาจจะเป็นในเรื่องของการได้อะไรมาเล็กๆน้อยๆนะแต่ก็มีโอกาสที่จะได้ มีโอกาสที่จะได้ไปบริหารทรัพย์สินชิ้นใหญ่ๆนะไม่ว่าจะเป็นการแปรทรัพย์สินเป็นทุนไม่ว่าจะเป็นการจะซื้อจะขายต่างๆองค์ประกอบโดยรวมถือว่ามีความก้าวหน้านะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น แล้วก็ยังจะโดดเด่นไปในเรื่องของการรับอาสาทำสิ่งต่างๆในระยะนี้เนาะก็จะมีแง่มุมที่ดีนะที่เราแบบเอ่อไม่ปล่อยให้ตัวเองว่างอ่ะคือรับอาสาทำนู่นทำนี่ทำนั่นอะไรเงี้ยแล้วมันมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะอาจจะเป็นในเรื่องของผลประโยชน์อาจจะเป็นในเรื่องของมิตรภาพอาจจะเป็นอะไรลักษณะเหล่านี้แต่ก็จะทำให้เจ้าชะตาเนี่ยสามารถที่จะ พบเจอเรื่องดีๆ ไม่ว่าจะเป็นการเจอในเรื่องของโชคลาภทรัพย์สินเงินทองที่ดีหรือกัลยาณมิตรที่ดีนะจะมีแง่มุมแบบนี้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนาะเจ้าชะตาก็ไม่ต้องไปวิตกกังวลอะไรมากนะเพราะว่าในระยะนี้ภาพโดยรวมเนี่ยค่อนข้างสื่อมาว่าไม่ว่าเจ้าชะตาจะมีปัญหามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะก็จะมักจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคนยื่นมือเข้ามาช่วยนะหรืออาจจะมีในเรื่องของการช่วยเหลือในเรื่องของความคิดในเรื่องของความสบายใจ เจ้าชะตาก็จะสามารถที่จะฟันฝ่าปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆเหล่านี้ไปได้อย่างแน่นอน สุดท้ายนี้อาจารย์ก็ ขอให้พวกเราทุกคนเนาะประสบแต่สิ่งที่ดีนะอย่างที่เรามุ่งหวังคาดหวังปัญหาอุปสรรคต่างๆก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะส่วนท่านใดนะที่ได้มีโอกาสร่วมบุญกับอาจารย์นะที่เราจะมาร่วมกันสร้างร่วมกันบูรณะวัดร้างอาจารย์ก็ขออนุโมทนาบุญมาณโอกาสนี้ขอให้ผลบุญเหล่านั้นนะได้เป็นเหตุให้พวกเรามีแต่ความสุขความสำเร็จความเจริญมีโชคลาภที่ดีนะได้พบเจอสิ่งที่เหมาะสมกับตนเองนะมีความสุขมีความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปกันทุกคนเลยขอให้ทุกคนโชคดีนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ส่วนท่านใดที่ต้องการจะติดต่ออาจารย์ดูดวงเป็นการส่วนตัวด้วยวิชาโหราศาสตร์ขั้นสูงอาจารย์จะเทียบเคียงหลายๆตำราให้นะก็จะเป็นโอกาสในเรื่องของความแม่นยำเนี่ยค่อนข้างสูงเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นตำราลัคนาพระรามเดินดงเลขเจ็ดหลักเก้าฐานกราฟชีวิตหรือจะเป็นการถามตอบต่างๆเพิ่มเติมผ่านไพ่ศักดิ์สิทธิ์จิตสัมผัส เพื่อให้พวกเราเนี่ยได้รู้จังหวะชีวิตได้วางแผนอนาคต ใครที่มีปัญหาที่จะต้องคิดต้องวางแผนต้องตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเรียนความรักการลงทุนปัญหาข้อพิพาทคดีความต่างๆนะก็สามารถปรึกษาอาจารย์ได้ซึ่งการดูดวงตรงนี้นะก็จะถือว่าเป็นการร่วมบุญนะในเรื่องของการที่จะมาร่วมสร้างร่วมบูรณะวัดร้างด้วยเช่นกันแต่การดูดวงกับอาจารย์นะจะต้องมีการนัดหมายล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งวันเพราะว่าลูกดวงของอาจารย์เนี่ยนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่อยู่ต่างประเทศนะเป็นคนไทยในต่างแดนนะจะเป็นการติดต่อมาซะส่วนใหญ่ซึ่งเวลาอาจารย์จะไปเลื่อนนัดเขาเนี่ยจะค่อนข้างลำบากเพราะว่าเวลาเขาเนี่ยจะไม่ค่อยตรงกับเวลาของคนไทย ก็ขอให้พวกเราเข้าใจตรงกันด้วยนะถ้าจะเอาแบบคิวด่วนจริงๆเรื่องด่วนจริงๆอาจารย์ต้องบอกได้เลยว่าอาจารย์จะขอปฏิเสธไปก่อน เพราะว่าแต่ละวันเนี่ยอาจารย์ก็ไม่ได้รับคิวมากมายเต็มที่ก็ประมาณ ห้าถึงเจ็ด คนเพราะว่าอาจารย์ก็มีอาชีพหลักเนาะมีอาชีพที่ เลี้ยงดูตัวเองนะจะเป็น ในเรื่องของการทำฟาร์มในเรื่องของ การปลูกผักการทำสวนแล้วก็ที่สำคัญนะการทำนายดวงในสไตล์ของอาจารย์อาจารย์เป็นคนที่ไม่เอาใจใครนะแล้วก็จะไม่บิดเบือนตำราด้วยคนที่จะเข้ามาติดต่ออาจารย์นะจะต้องเป็นคนที่พร้อมรับนะในเรื่องของด้านดีๆนะก็พร้อมรับเรื่องที่จะต้องพึงระมัดระวังนะสิ่งต่างๆก็ต้องระมัดระวังนะจะต้อง ต้องพร้อมที่จะรับฟังทั้งสองด้านจะเอาแต่ด้านดีด้านเดียวอาจารย์จะไม่สามารถทำให้อาจารย์จะไม่เคยทำนายดวงชะตาแบบเป็นการที่บิดเบือนตำรา ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญนะก็ขอให้พวกเราเข้าใจตรงกันไว้ด้วย ส่วนในเรื่องของกองบุญนะที่อาจารย์ได้พูดไปที่เกริ่นไปก่อนหน้านี้ก็จะถือว่าเป็นมหาบุญมหากุศลเนาะสำหรับท่านใดนะที่ได้มีโอกาสร่วมบุญร่วมสร้าง เพราะว่าเป็นแง่มุมของบุญกุศลที่หาทำได้ยากนะเพราะวัดนี้เป็นวัดที่ ต้องซ่อมแซมต้องบูรณะต้องปรับปรุงจริงๆนะเป็นวัดร้างที่มีสภาพเสื่อมโทรมขาดการดูแลขาดการเอาใจใส่มาเป็นร้อยปีจนปัจจุบันนี้นะก็จะมีแง่มุมของชาวบ้านหรือว่าพื้นที่คนในชุมชนเนี่ยเข้ามาบุกรุกพื้นที่ของวัดนะจนเราเนี่ยจะต้องทำการที่แบบเข้าไปพูดคุยเข้าไปเจรจาเข้าไปไกล่เกลี่ย ไม่อย่างนั้นพื้นที่ของสงฆ์ตรงนี้ก็จะถูกชุมชนเนี่ยกลืนกินเข้าไปจึงจำเป็นอย่างมากนะที่เราจะต้องมาร่วมทุนร่วมกันสร้างเพื่อจะทำสิ่งต่างๆให้มันเป็นแบบ ชัดเจนมากขึ้นนะว่ากำแพงวัดอยู่ตรงนี้อะไรลักษณะแบบนี้สิ่งปลูกสร้างนะมีการทำขึ้นมาใหม่เพื่อให้ทุกคนเนี่ยไม่มองข้าม เพื่อให้ทุกคนให้ความสำคัญกับสถานที่แห่งนี้มากขึ้น อาจารย์ก็คาดหวังนะว่ากัลยาณมิตรของพวกเราทุกคนนะทุกท่านจะมีโอกาสได้ร่วมบุญร่วมสร้างกันจะมากจะน้อยนะจะ เป็นหลักบาทหลักสิบ หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนใดๆก็แล้วแต่นะก็ขอให้เป็นในเรื่องของ การทำบุญที่มีจิตใจที่มีความสุขมีความเบิกบานก็แล้วกันเพราะว่าเงินอย่างเดียวนะไม่ใช่ จุดเปลี่ยนของดวงชะตานะเป็นเรื่องของสภาวะจิตใจด้วยถ้าเรามีจิตใจที่มีความสุขไม่มีความเศร้าหมองไม่มีความขุ่นมัวนะอานิสงส์ผลบุญใดๆก็แล้วแต่ที่เราทำไปก็ล้วนที่จะส่งผลมีอานิสงส์ที่มากมายมหาศาล แต่จะแตกต่างจากคนที่เขาทำบุญกันเป็นเป็นล้านเป็นสิบล้านแต่ทำด้วยจิตใจที่เศร้าหมองมีความวิตกกังวลมีความหวาดกลัวสิ่งต่างๆอยู่ มีความคาดหวังหวังผลหวังการตอบแทนหวังการแลกเปลี่ยนนะจะเป็นแง่มุมแบบนี้ก็จะได้อานิสงส์เนี่ยไม่มากมายเท่ากับคนที่มีน้อยทำน้อยแต่ทำด้วยจิตใจที่เบิกบานไม่เบียดเบียนตัวเองทำด้วยการที่เรามีจิตใจที่เห็นประโยชน์ต่อส่วนรวมก็อย่าลืมนะรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวอาจารย์จะ ใส่ไว้ในคอมเมนต์ก็แล้วกันนะจะปักหมุดไว้ให้ อาจารย์ก็ขออนุโมทนาบุญนะขอบคุณพวกเราทุกคนเลยนะที่มีโอกาสได้ร่วมกันสร้างร่วมกันบูรณะร่วมกันส่งเสริมพระพุทธศาสนา ขอให้อานิสงส์ผลบุญเหล่านี้นะได้เป็นเหตุเป็นภาวะปัจจัยนะเป็นนิสัยตามส่งให้พวกเราทุกคนทุกท่านประสบแต่ความสุขความสำเร็จความเจริญมีจุดเปลี่ยนจุดพลิกชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิม มีความสุขทั้งในชาตินี้แล้วก็ชาติหน้ากันทุกคนเลยนะขอบคุณทุกคนมากขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับสาธุสาธุสาธุสวัสดีครับขอบคุณครับ